โรคใบด่างมันสำปะหลัง เป็นโรคร้ายแรงที่สำคัญที่ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกรผู้ปลูก และอุตสาหกรรมการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังได้อย่างมหาศาล ปัจจุบันพบมีรายงานการระบาดในประเทศไทยทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบเก้า จังหวัด ทั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยพืชที่เป็นโรคจะมีอาการใบด่างขาว ใบด่างเหลือง ใบหงิก ลดรูป แคะแกร็น ไม่เจริญเติบโต ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเสียหาย ทั้งแก่ปริมาณของหัวมัน และคุณภาพของหัวมัน มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นกลุ่มของเชื้อไวรัสในสกุลบีโกโมไวรัส สำหรับเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังที่พบในประเทศไทย พบว่าเป็นเชื้อชนิดศรีลังกาคาซาวาโมซิไวรัส ซึ่งสามารถถ่ายทอดโดยธรรมชาติโดยมีแมลงหวี่ขาวเป็นแมลงพาหะ นอกจากการถ่ายทอดโดยแมลงหวี่ขาวแล้ว โรคใบด่างมันสำปะหลังยังสามารถแพร่กระจายโดยการติดไปกับท่อนพันธุ์ที่มีการติดเชื้อ ซึ่งจากการศึกษาพบว่าอาการของโรคที่เกิดจากการนำท่อนพันธุ์ที่มีการติดเชื้อไปปลูกต่อ มักจะมีอาการที่รุนแรงและก่อความเสียหายมากกว่าอาการของโรคที่เกิดจากการติดภายหลังโดยแมลงหวี่ขาว ดังนั้นเทคโนโลยีที่สามารถตรวจวินิจฉัยหรือตรวจสอบโรคใบด่างมันสำปะหลังได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็วและมีราคาถูก จึงนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตรวจสอบเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง วิธีการ อีไลซ่า เป็นวิธีการที่มีความถูกต้องแม่นยำ รวดเร็ว และสามารถตรวจตัวอย่างได้คราวละจำนวนมาก ปัจจุบันถึงแม้จะมีชุดตรวจที่สามารถนำเข้าจากต่างประเทศได้ แต่ชุดตรวจดังกล่าวมักจะมีราคาแพง และพบว่าเมื่อเก็บไว้นานมักจะมีประสิทธิภาพที่ลดลง ดังนั้นเพื่อให้มีชุดตรวจที่มีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงใช้ในประเทศไทย สวทช จึงได้ทำการผลิตแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังชนิดศรีลังกาคาซาวาโมเสอิไวรัส และนำแอนติบอดีดังกล่าวมาใช้ในการพัฒนาชุดตรวจด้วยเทคนิค อีไลซ่า ในแง่ของตัวอย่างตรวจ พบว่าวิธีการที่พัฒนาขึ้นสามารถตรวจสอบเชื้อได้ทั้งจากใบยอดที่เก็บมาจากแปลงปลูก ใบอ่อนที่แตกจากตาข้างของท่อนพันธุ์ หรือส่วนปลายเขียวของท่อนพันธุ์ ในแง่ความไว พบว่าวิธีการที่พัฒนาขึ้น มีความไวสูงกว่าชุดตรวจเชิงการค้าประมาณ สองร้อยห้าสิบหก เท่า ในขณะที่มีราคาถูกกว่าถึง สองถึงสาม เท่า
เอาละครับ เราได้รู้จักโรคใบด่างมันสำปะหลัง รวมถึงเทคนิค อีไลซ่าไปบ้างแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการตรวจโรคใบด่างมันสำปะหลังด้วยเทคนิค อีไลซ่ากัน โดยจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ครับ อันดับแรกคือแอนติบอดีสำหรับตรวจสอบเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังที่พัฒนาโดยสวทช ซึ่งมี สอง ชนิด คือ Capture Antibody เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก และ Detecting Antibody เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก เอ พี ในส่วนของ buffer ที่ต้องเตรียมได้แก่ Coating Buffer Washing Buffer Blocking Buffer Extraction Buffer Antibody Diluent Buffer Substrate Diluent Buffer และเตรียม Substrate คือ พี เอ็น พี พี Substrate สำหรับอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการที่ต้องใช้ได้แก่ Multichannel Pipette Micropipette Pipette Aid หรือลูกยาง Pipette Serological Pipette Incubator Centrifuge Vortex pH meter เครื่องชั่งดิจิตอล ตู้เย็น ELISA Plate Reader หรือเครื่อง Well Scan ELISA Plate Rack Tube Microcentrifuge Tube Tip ถาดพลาสติก tray สำหรับใส่สารละลาย กล่องพลาสติก ขวดแก้ว ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการตรวจหาเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังกันเลยครับ โดยมี หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง เคลือบถาดหลุม ELISA ด้วย Capture Antibody เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก เริ่มต้นให้เตรียม Capture Antibody โดยการเจือจาง เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก ใน Coating Buffer ให้ได้อัตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าร้อย ตัวอย่างเช่น สำหรับ หนึ่ง plate ให้เจือจาง เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก ยี่สิบ ไมโครลิตร ใน Coating Buffer สิบ มิลลิลิตร ครับ จากนั้นเท Capture Antibody ที่เจือจางแล้วลงใน tray แล้วใช้ Multi-Channel Pipette เติม Capture Antibody นั้นลงใน ELISA Plate ในปริมาณ หนึ่งร้อย ไมโครลิตรต่อหลุมครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้นำ plate ใส่กล่องพลาสติกที่มีความชื้น แล้วนำไปบ่มในตู้ incubator ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สาม ชั่วโมง หรือบ่มที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส เป็นเวลาข้ามคืนครับ เมื่อครบเวลาให้นำออกจากตู้ incubator เพื่อล้าง plate โดยใช้ Multi-Channel Pipette เติม Washing Buffer ลงใน plate ปริมาณ สามร้อย ไมโครลิตรต่อหลุม จากนั้นให้เทสารละลายทิ้งไป โดยการคว่ำ plate แล้วเคาะบนกระดาษทิชชู่ ถึงตอนนี้จะถือว่าเป็นการล้างเสร็จในรอบที่หนึ่งนะครับ ให้ล้าง plate แบบนี้อีกสามรอบ เพื่อให้ครบสี่รอบครับ ขั้นที่สอง เป็นการเติม Blocking Buffer เช่น สาร บี เอส เอ เพื่อเคลือบพื้นที่ว่างที่ไม่ถูกจับด้วย Capture Antibody จากขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มต้นให้เท Blocking Buffer ลงใน tray ก่อน แล้วใช้ Multi-Channel Pipette เติม Blocking Buffer นี้ลงใน ELISA Plate ในปริมาณ หนึ่งร้อย ไมโครลิตรต่อหลุมครับ จากนั้นให้นำ plate ใส่กล่องพลาสติกที่มีความชื้น แล้วบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครับ เมื่อครบ หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะเข้าสู่ลำดับสุดท้ายของขั้นตอนที่สอง นั่นคือการนำ plate ไปล้างด้วย Washing Buffer ปริมาณ สามร้อย ไมโครลิตรต่อหลุม จำนวน สี่ รอบ ซึ่งเป็นการทำเช่นเดียวกันกับในขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็จะได้ ELISA Plate ที่ถูกเคลือบด้วย Capture Antibody และผ่านการบล็อก plate มาแล้วนะครับ ซึ่ง plate นี้สามารถนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปได้เลย หรือสามารถเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียส ได้นานหนึ่งเดือนครับ ขั้นตอนที่สาม จะเป็นการเติมน้ำคั้นใบพืช เพื่อตรวจสอบหาเชื้อไวรัสใบด่างครับ ขั้นตอนนี้เราจะนำใบยอดหรือใบอ่อนที่แตกจากตาข้างของท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง มาใช้ในการตรวจนะครับ โดยนำมาชั่งให้ได้ปริมาณ ศูนย์จุดสี่ กรัม แล้วใส่ในถุงซิปล็อกไว้ จากนั้นเติม extraction buffer ลงไป โดยใช้อัตราส่วนใบพืชต่อ buffer หนึ่งต่อห้า ตัวอย่างเช่น ถ้าน้ำหนักใบพืช ศูนย์จุดสี่ กรัม จะต้องเติม buffer สอง มิลลิลิตรครับ ปิดถุงซิปล็อก แล้วบดใบพืชให้ละเอียด โดยใช้ก้นขวดหรือวัสดุที่ไม่คมนะครับ เมื่อละเอียดแล้วให้เทตัวอย่างน้ำคั้นใบพืช ใส่หลอดขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร แล้วนำไปปั่นเหวี่ยงด้วยเครื่องเซนทริฟิวจ์ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที เป็นเวลา ห้า นาที เพื่อตกตะกอนเศษซากพืช และนำน้ำคั้นส่วนใสไปใช้ในขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อครบเวลาแล้ว เราจะนำตัวอย่างน้ำคั้นใบพืชนี้ เติมลงใน ELISA Plate ที่เตรียมไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ โดยใช้ micropipette ดูดส่วนใสของน้ำคั้น ใส่ลงไปในปริมาณ หนึ่งร้อย ไมโครลิตรต่อหลุมครับ จากนั้นให้นำ plate ใส่กล่องพลาสติกที่มีความชื้น แล้วนำไปบ่มในตู้ incubator ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สอง ชั่วโมง หรือบ่มที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส เป็นเวลาข้ามคืนครับ เมื่อครบเวลาให้นำ plate มาล้างด้วย washing buffer โดยใช้วิธีการเดิม ทำซ้ำจำนวน สี่ รอบ เช่นเดียวกันกับขั้นตอนก่อนหน้านี้ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ สาม ครับ ขั้นตอนที่ สี่ เป็นการเติม Detecting Antibody เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก เอ พี เพื่อไปจับกับไวรัสใบด่างครับ เริ่มต้นให้เตรียม Detecting Antibody โดยการเจือจาง เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก เอ พี ให้ได้อัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ตัวอย่างเช่น สำหรับ หนึ่ง plate จะต้องเจือจาง เอ็ม เอ บี สี่สิบห้า ดี หก เอ พี สิบ ไมโครลิตร ใน Antibody Diluent Buffer สิบ มิลลิลิตร ครับ เมื่อผสมกันแล้วให้เท Detecting Antibody ลงใน tray จากนั้นใช้ Multi-Channel Pipette เติม Detecting Antibody ลงใน ELISA Plate ที่เตรียมไว้ จากขั้นตอนที่ สาม โดยเติมปริมาณ หนึ่งร้อย ไมโครลิตรต่อหลุมครับ เมื่อเติมแล้วนำ plate ใส่กล่องพลาสติกที่มีความชื้น แล้วบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สอง ชั่วโมง หลังจากนั้นล้าง plate ด้วย Washing Buffer โดยใช้วิธีการเดิม ทำซ้ำจำนวน สี่ รอบ เหมือนกับขั้นตอนก่อนหน้าครับ ขั้นตอนที่ ห้า เป็นการเติม Substrate เพื่อตรวจสอบผลการเกิดปฏิกิริยา ขั้นตอนนี้จะต้องเตรียมสารละลาย Substrate ก่อน โดยเจือจาง พี เอ็น พี พี ใน Substrate Diluent Buffer อัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งร้อย เช่น สำหรับ หนึ่ง plate ให้เจือจาง พี เอ็น พี พี หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ใน Substrate Diluent Buffer สิบ มิลลิลิตร ครับ เมื่อผสมกันแล้วให้เทสารละลาย Substrate ลงใน tray จากนั้นใช้ Multi-Channel Pipette เติมสารละลาย Substrate ลงใน ELISA Plate ที่เตรียมไว้จากขั้นตอนที่ สี่ ในปริมาณ หนึ่งร้อย ไมโครลิตรต่อหลุม แล้วทำการบ่ม plate ในกล่องพลาสติกที่มีความชื้นเช่นเดิม โดยบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้อง เป็นเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาที สังเกตว่าหลุมที่มีสีเหลือง แสดงถึงตัวอย่างที่ติดเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง ส่วนหลุมที่มีสีใส แสดงว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ติดเชื้อครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการอ่านผลด้วย ELISA Reader หรือเครื่อง WellScan เมื่อบ่ม ELISA Plate ตามเวลาที่กำหนดแล้ว ให้นำไปเข้าเครื่อง WellScan เครื่องเวลสแกนจะอ่านผลการตรวจอัตโนมัติ และแสดงผลการตรวจของแต่ละตัวอย่างว่ามีการติดเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังหรือไม่ โดยสัญลักษณ์ P หมายถึง positive แสดงว่าติดเชื้อไวรัส และสัญลักษณ์ N หมายถึง negative แสดงว่าไม่ติดเชื้อไวรัสนะครับ
ผลการทดสอบประสิทธิภาพของวิธีการที่พัฒนาขึ้นในการตรวจหาเชื้อในตัวอย่างจากแปลงปลูก พบว่าให้ผลการตรวจที่สอดคล้องกับวิธีการ พี ซี อาร์ นอกจากนี้วิธีการที่พัฒนาขึ้น ยังสามารถนำไปใช้ในการติดตามการระบาดของโรค การตรวจคัดกรองในขั้นตอนการผลิตท่อนพันธุ์สะอาด การตรวจคัดเลือกพันธุ์ต้านทาน หรือในงานวิจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังได้อีกด้วย ซึ่งการถ่ายทอดเทคโนโลยี อีไลซ่า จะช่วยให้เกษตรกรและก็เจ้าหน้าที่ในโรงแป้ง สามารถตรวจสอบการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในแต่ละพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาใช้ในการวางแผนการจัดการโรคได้อย่างทันท่วงที